หลายคนทำผิดกฎ TikTok Shop นะคะ แล้วก็ได้คะแนนการละเมิดมาค่อนข้างเยอะเลย สะสมสะสมจนกระทั่งแบบมีโดนปิดร้านบ้าง มีโดนไม่ให้ขายของบ้างนะ แล้วก็ข่าวดีก็คือทาง TikTok เนี่ยให้เราทำแบบสอบถามเพื่อลดคะแนนลงนะคะ 3 ข้อนี้ก็คือลดได้ 1 คะแนนอะไรอย่างนี้ แต่หลายคนบอกว่าเจ้าแม่ไอทีแบบทดสอบยากจัง เอ๊ะ แล้วมันจะแก้ยังไงดีอะวิธีแก้คือเจ้าแม่ไอทีมีเฉลยนะคะเฉลยข้อสอบมาให้ละกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความลับดีๆแบบนี้ เอาเฉลยมาฝากให้ค่ะ มาดูจ้ะ
Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've been before. Baby, I'm free. I'm freer than
เป็นยังไงคะ ชอบไหมล่ะ โอ้ ไม่ต้องคิดเองด้วย เอ๊ะ ว่าแต่ TikTok แอบฟังอยู่หรือเปล่า อ่ะ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วก็คือจากการที่เจ้าแม่ไอทีเนี่ยเอาได้คะแนนละเมิดมาเหมือนกัน แล้วก็นั่งทำแบบทดสอบนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะผ่านยากมาก เพราะช่วงหลังๆคือตอนนี้ฉลุยมากนะคะ อ่านปุ๊บตอบปั๊บถูกทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นก็เอาแบบทดสอบมาให้คนที่อ่านแล้วไม่เข้าใจก็เอาไปดูแล้วกันนะ ดูคำถามแล้วก็ดูคำตอบเอาว่าตกลงจะต้องกดข้อไหนนะคะใครชอบข้อมูลความลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ทำแบบทดสอบไม่ได้นะครูมีเฉลยให้แล้วกันค่ะ